สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูการรดน้ำกองปุ๋ยหมักของเรานะครับ บริษัทของเรานะครับก็ทำปุ๋ยหมักนะครับ หลายๆกองนะครับ แล้วช่วงแรกๆนะครับ ก็จะเกิดความร้อนนะครับ ซึ่งการรดน้ำกองปุ๋ยหมักนะครับสำคัญมากเพื่อเป็นการรักษาความชื้นที่เหมาะสมนะครับ การรักษาความชื้นที่เหมาะสมนี่ครับก็จะทำให้จุลินทรีย์นะครับทำงานได้ดีนะครับ จุลินทรีย์มีการย่อยสลายและคายความร้อน จึงทำให้เกิดความร้อนภายในกองปุ๋ยนะครับ ซึ่งในช่วงแรกกองปุ๋ยจะร้อนมากนะครับ บางกองนะครับอาจจะสูงถึง เจ็ดสิบ องศานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติและเป็นสัญญาณที่ดีเนาะก็คือเป็นสัญญาณของการย่อยสลายนะครับ ดังนั้นนะครับการดูแลความชื้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ปุ๋ยหมักนะครับ ย่อยสลายได้ดีสมบูรณ์ แล้วก็มีคุณภาพนะครับสำหรับกองปุ๋ยหมักของเรานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มาคอยวัดอุณหภูมิอยู่ทุกเช้านะครับ แล้วก็จะรายงานไปทางนักวิชาการนะครับ ซึ่งนักวิชาการก็จะดูแลนะครับ ว่ากองไหนนะครับ เหมาะสมที่จะรดน้ำแล้วหรือเปล่า ก็จะสั่งการมาให้เรารดน้ำนะครับ